หน้า 561 นะคะ การทดสอบของ Kruskal-Wallis การทดสอบของ Kruskal-Wallis นะคะ จะคล้ายกับการทดสอบของ Mann-Whitney U-test ซึ่งใช้ในการเปรียบเทียบจากประชากร 2 กลุ่มที่ไม่สัมพันธ์ แต่วิธีการทดสอบของ Kruskal-Wallis จะขยายออกไปให้เกี่ยวข้องกับประชากรที่มากกว่า 2 กลุ่มนะคะ เป็นวิธีการทางสถิติ non-parametric ที่ใช้ทดสอบกับประชากรที่มากกว่า 2 กลุ่มนั่นเองค่ะ และประชากรที่เป็นอิสระต่อกัน และข้อมูลที่ได้รับจากการวัดนะคะ จะมีลักษณะที่เป็นมาตราอันดับได้นะ แล้วก็โดยมุ่งตรวจสอบอะไร มุ่งตรวจสอบว่าข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างที่ศึกษานั้นนะคะ ได้มาจากประชากรที่มีมาตรฐานเท่ากันหรือไม่นะ อะไรเนี้ยก็จะมีคำถามเนาะ หรือว่ามีค่ากลางไหม อันนี้นะ หรือว่ามีค่ากลางไหมนะคะ มีค่ากลางหรือไม่นะ เขาจะถามเนี้ยนะ จะต้องพิจารณาตรงนี้ แล้วก็นั่นก็คืออะไร นั่นก็หมายความว่านักวิจัยจะต้องดูที่กลุ่มตัวอย่างนะคะ ว่ากลุ่มตัวอย่างอย่างนั้นเนี่ยจะมีการแจกแจงเหมือนกันหรือไม่นะคะ วิธีนี้นะคะจึงเป็นวิธีวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบทางเดียวทางด้าน non-parametric โดยการใช้การวัดข้อมูลในลักษณะของการใช้ตำแหน่งนะคะ หรือว่าอันดับในการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองค่ะ แล้วก็ในลักษณะสถิติ parametric ก็จะได้เป็นการวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบทางเดียวด้วยนะ ประมาณนั้นนะคะ ทางเดียวนี่คุ้นๆไหมคะ การวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบทางเดียว คุณคุ้นเคยกันดีในการวิเคราะห์แบบ one way analysis one way analysis of variance หรือว่า ANOVA นะคะคุณคุ้นเคยดีเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นการทดสอบของ Kruskal-Wallis นี่เองนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่ได้จากการวัดเนี่ยในมาตราอันตรภาค หรือว่ามาตราอัตราส่วนเนี่ยนะคะ ก็จะต้องสอดคล้องกันด้วยนะ ใช่ จะต้องสอดคล้องกับข้อตกลงเบื้องต้นของคุณด้วย โอเคปะแล้วก็การสอดคล้องกับข้อตกลงเบื้องต้นของการทดสอบ ANOVA นี่นะคะคำว่าการทดสอบ ANOVA อย่าลืมนะ จะมีความหมายเดียวกัน ก็คือการทดสอบโดยการวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบทางเดียว one way analysis of variance นะคะ ก็เป็น ANOVA เนาะที่ประชากรต้องมีการแจกแจงปกตินะคะ และความเป็นปริมาณเท่ากันนะคะ วิธีการทดสอบมีลำดับขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ตั้งสมมติฐานนะคะ H0 ประชากร K กลุ่ม มีค่ามัดฉิมเท่ากัน H1 ประชากร K กลุ่มมีค่ามัดฉิมไม่เท่ากันนะคะ ขั้นตอนที่ 2กำหนดระดับนัยสำคัญโอเคไหมคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 3คำนวณสถิติทดสอบ H จากสูตร H เท่ากับวงเล็บใหญ่ 12 หารด้วย n คูณด้วยผลลัพธ์ของ n บวก1นะคะของผลบวกของซิกมา rj ยกกำลังสองหารด้วย nj นะคะ เมื่อ j มีค่าเท่ากับ 1 ถึง n นะคะ ลบด้วย 3 คูณผลลัพธ์ของ n บวก1นั่นเองค่ะ โดยมีวิธีดังนี้นะคะ 1 ค่ะ รวมข้อมูล k กลุ่มที่สุ่มมาเข้าด้วยกันค่ะ แล้วเรียงลำดับจากต่ำสุดไปหาสูงสุดนะคะ แล้วก็ให้ค่าต่ำสุดอยู่ในอันดับ 1 ค่าต่ำสุดที่ถัดมาอยู่ในอันดับ 2 ทันนะคะ แล้วทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงค่าสูงสุดเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ 2 ค่ะ ถ้าข้อมูลที่สุ่มมามีตำแหน่งเท่ากัน ไม่ใช่ค่าเฉลี่ยของอันดับล่ะ 2 ข้อมูลที่สุ่มมา ถ้าข้อมูลที่สุ่มมามีตำแหน่งเท่ากัน ไม่ใช่ค่าเฉลี่ยของอันดับแทนนะคะ 3. หาผลรวมของอันดับสำหรับประชากรแต่ละกลุ่ม โดยให้ rj เป็นผลรวมของอันดับในประชากรชุดที่ j นะคะ j เท่ากับ 1 2 3 ถึง n ค่ะ nj แทนจำนวนข้อมูลในประชากรชุดที่ j n แทนจำนวนข้อมูลทั้งหมดค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ หาค่า h จากสูตรในข้อ 3 ที่เรียกว่า h test นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ การทดสอบนัยสำคัญเนื่องจาก h test หรือ Kruskal-Wallis Statistic H test มีการแจกแจงแบบ chi-square ที่ df เท่ากับ k ลบ1ดังนั้นนะคะจึงนำค่า h ที่คำนวณได้ในข้อ 3.4 เนี่ยไปเปรียบเทียบกับค่าวิกฤตของ chi-square ที่ df เท่ากับ k ลบ1ถูกต้องไหมคะ ณ ระดับใดครู ณ ระดับนัยสำคัญที่กำหนด โดยจะตัดสินใจต่อไปนี้ค่ะ ถ้า h ที่คำนวณได้มากกว่าค่าวิกฤตของ chi-square ที่ปฏิเสธสมมติฐาน h0 โอเคไหมคะ หรือถ้าค่า h ที่คำนวณได้น้อยกว่าค่าวิกฤตของ chi-square จะไม่ปฏิเสธสมมติฐาน h0 นั่นก็คือให้คงสมมติฐาน h0 ไว้ค่ะ